เออถ่ายมาเลย
โอ้ซื้อกางเกงในให้มันก็บ่บอก
เหรออันนี้อันนี้ขอบคุณขอบคุณอ่า FC ทางหาดใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC ทางหาดใหญ่ด้วยนะครับ ที่โอนเงินมาให้ผมครับ อันเนี้ยขนมคุณไม่กินไปตลาด ซื้อมาให้คือคือสิหูว่ากินตำบักหุ่งนอกคือสิหูว่าเผ็ดนัวเลยซื้อเลยซื้อขนมมาให้มามาฝากเห็นปะ
พูดครับเพชรแต่ว่าโคตรแสบท้องเลยครับ
เอ้าพ่อแสบท้องก็กินอยู่สัตว์
กินแล้วครับมันมีน้ำโคกน้ำ
บ่มันแสบบ่
แห้งกินน้ำโคกไปแห้งเสียวขึ้นเรื่อยๆ
เอาบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อขึ้นฮอดครูบ่
เป็นหอดฮะ
ขึ้นฮอดนะ <laughs> เอาเอาไปกินแก้เผ็ด
ครับ
มื้ออื่นอันอย่าลืมไปโรงเรียนได้อันบ่แม่นหกมื้อสำหน้าเจ็ดมื้อจ้ะบ่ไปลืมฮอดมื้อไปโรงเรียน <laughs> เอาบ๊ายบาย FC นะครับขอบคุณ
บ๊ายบาย
FC คิดถึง FC ทุกคนบอกด้วย
ไว้ถึง FC ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
บาย